囊萤映雪 คำแปล หิ่งห้อยส่องหนังสือหิมะสะท้อนแสง ความหมาย สุภาษิตนี้ใช้เปรียบเปรยถึงความยากลำบากในการศึกษาเล่าเรียนแต่ก็มีความมานะอดทนที่จะเรียนรู้ให้สำเร็จ เป็นเรื่องราวของบุคคลในสมัยโบราณของจีนที่มีฐานะยากจนแต่มีความใฝ่รู้จึงใช้แสงหิ่งห้อยในการอ่านหนังสือในยามค่ำคืนและใช้แสงสะท้อนจากหิมะในการอ่านหนังสือในยามฤดูหนาว สำนวนนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ดีของความพยายามความมุ่งมั่นและความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการศึกษา ความหมายโดยนัย สุภาษิตนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของการศึกษาและความสำคัญของความพยายามในการเอาชนะอุปสรรค เป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากและมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาของเรา การนำไปใช้ สุภาษิตนี้สามารถนำไปใช้เป็นคำให้กำลังใจแก่นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในการศึกษา สามารถใช้เป็นคำสอนใจให้มีความมานะอดทนและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆในชีวิต หวังว่าคำอธิบายนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ